โมจะทำโจทย์ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะลองเจอโจทย์ในทุกๆรูปแบบให้เยอะที่สุด สวัสดีค่ะ ชื่อโมนะคะ เกวลินคงดำ ตอนนี้เรียนอยู่ปี 4 เครื่องกลพลังงานค่ะ เกรดเฉลี่ยสะสมจะอยู่ที่ประมาณ 3.74 ค่ะ ฟิสิกส์1ได้ A ค่ะ thermo ได้ A Auto Control Machinery แล้วก็ Vibration ค่ะ จะพยายามทบทวนโจทย์ โมจะทำโจทย์ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะลองเจอโจทย์ในทุกๆรูปแบบให้เยอะที่สุด คือโมจะทำโจทย์ประมาณอย่างน้อย 2 รอบ รอบแรกคือจะเริ่มทำทั้งหมดค่ะ แล้วก็รอบที่ 2 คือจะมารีวิว แล้วข้อไหนที่รู้สึกว่ารอบแรกยังไม่ค่อยเข้าใจก็จะทำซ้ำอีกรอบ แล้วก็รีวิวใหม่อีกรอบค่ะ โมจะไม่อ่านวิชาเดียวทั้งอาทิตย์ โมจะสลับวัน วันนี้จะเป็นวิชานี้ วันนี้จะเป็นวิชานี้ ทุกๆวิชาจะชอบจัดสอบใกล้ๆกัน แล้วถ้าสมมติว่าโมไปอ่านวิชา A ช่วงอาทิตย์แรก แล้วอาทิตย์ที่ 2 มาอ่านวิชา B แบบเนี้ย โมมีสิทธิ์ที่จะลืมวิชา A ไป ก็เลยรู้สึกว่าการอ่านสลับไปแบบเนี้ย มันเป็นการได้ทบทวนไปเรื่อยๆ สำหรับโมโมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการได้ทบทวนในคลาส คือโมจะตั้งใจฟังทุกครั้งที่ได้รับการสอนแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะในคลาสหรือว่า BN การมีพื้นฐานมันเป็นสิ่งที่สำคัญ พอได้ในคลาสมาแล้ว แล้วมาเรียน BN อีกรอบค่ะ มันเหมือนเป็นการรีวิวอีกรอบว่าเราเข้าใจในคลาสจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะได้พี่ๆจาก BN พี่ๆติวเตอร์จาก BN มาคอยทบทวนให้เราอีกรอบ แล้วก็ไกด์ให้ถูกต้องว่าจริง ๆ แล้วเนื้อหามันควรเป็นประมาณนี้มากกว่า พี่ติวเตอร์ที่นี่พี่ helpful มากๆ หนูเคยทักพี่ๆตอนดึกๆ เรื่องโจทย์ที่แบบหนูไม่เข้าใจก็บางทีพี่บางคนก็นอนดึกก็ตอบหนูเลย หนูเป็นคนที่แบบโจทย์ไม่เข้าใจหนูจะนอนไม่หลับจะคิดอยู่ทั้งคืนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคือบางทีเวลาพี่ๆตอบเร็วแล้วหนูก็แบบเออเข้าใจได้นอนแล้วอะไรแบบนี้ nice มากเลยค่ะ สำหรับโมโมอาจจะพูดไปเยอะมากเลยวันนี้ว่าเรื่องพื้นฐานมันเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าเราจะทำอะไรคือถ้าเราเข้าใจมันแล้ว เราก็จะทำมันได้ดีมากยิ่งขึ้น ในการที่โมจะเข้าใจแต่ละวิชาก็คือโมก็มาเรียนกับ BN เรื่อยๆทำให้โมเข้าใจพื้นฐานมันมากขึ้นเรื่อยๆโมเลยสามารถต่อยอดที่ได้จาก BN ไปใช้ต่อบ้าง ถ้าจะมีพื้นฐานที่ดีก็ควรจะมีติวเตอร์ที่ดี